ตั้งแต่เริ่มติดตามข่าวบิ๊กโจ๊กตอนที่ถูกกล่าวหาเรื่องเว็บพนันออนไลน์มินนี่จนถึงวันนี้ผมมีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับบิ๊กโจ๊กมันยิ่งกว่าละครอีกครับ ถ้าเอาชีวิตจริงช่วงนี้ของบิ๊กโจ๊กไปแต่งเป็นละคร คงไม่มีใครเชื่อว่าแต่งจากชีวิตจริง เพราะบางอย่างมันเหลือเชื่อเกินจริงคนดูต้องบอกว่าชีวิตจริงมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ แต่เชื่อไหมครับ ว่าชีวิตจริงของบิ๊กโจ๊กความเหลือเชื่อเกินจริงมันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งครับ ล่าสุด มีรายงานข่าวว่าตุลาการศาลปกครองสูงสุดที่พิจารณาคดีที่บิ๊กโจ๊กฟ้องบิ๊กต่ายเป็นเพื่อนกับบิ๊กต่ายครับ รู้จักและสนิทสนมกันและเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันตั้งแต่ตอนที่ไปอบรมหลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยรุ่นที่ สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเวลาเกือบหนึ่งปีเต็ม ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงอย่างที่เป็นข่าวมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เหลือเชื่อ เพราะใครจะเชื่อล่ะครับ ว่าระดับตุลาการศาลปกครองสูงสุดจะกล้าเสี่ยงไม่ถอนตัวแต่เลือกที่จะพิจารณาคดีต่อทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่ามันผิดจริยธรรมแต่เพราะเหตุใดจึงไม่ถอนตัวเพราะต้องการจะอยู่ช่วยเพื่อนซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องอย่างนั้นเหรอครับในคอมเมนต์ใต้คลิปเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กที่ช่อง YouTube ของผมเคยมีการตั้งข้อสังเกตว่าผู้ที่เป็นแบ็คของบิ๊กต่ายคงต้องใหญ่ไม่เบาบิ๊กต่ายถึงได้กล้าทำบางสิ่งบางอย่างที่มันหมิ่นเหม่ผิดกฎหมายอย่างเช่นการออกคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนซึ่งเป็นคำสั่งที่นักกฎหมายระดับหัวกะทิของประเทศทั้งหลายต่างมองว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ตอนนี้คงทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าแบ็คของบิ๊กต่ายใหญ่ระดับตุลาการศาลปกครองสูงสุดหรือไม่อย่างไรคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ หลังจากที่มีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยบิ๊กต่าย ซึ่งในตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีนักวิชาการนักกฎหมายและอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำสั่งสายฟ้าแลบไม่ว่าจะเป็นท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถอดีตผู้บังคับการกองปราบปรามท่านปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสท่านวิษณุเครืองามประธานคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่สองบริหารราชการแผ่นดินและล่าสุดท่านช่างทองโอภาสสิริวิทย์ อดีตตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองสูงสุด ซึ่งแต่ละท่าน ก็มีความเห็นตรงกันว่าคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนของบิ๊กต่ายเป็นคำสั่งที่มิชอบด้วยกฎหมายเพราะไม่ได้นำเอามาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ วรรคสี่แห่งพรบตำรวจแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมในการพิจารณาออกคำสั่ง แต่บิ๊กต่ายก็ยังมั่นใจว่าคำสั่งของตนนั้นชอบด้วยกฎหมาย และยึดนโยบาย No สน No Care เดินหน้าดำเนินการเพื่อเอาบิ๊กโจ๊กออกจากราชการให้ได้ จนในที่สุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีคำสั่งที่ หนึ่งห้าเจ็ดทับสองห้าหกแปด ซึ่งเป็นคำสั่งไล่บิ๊กโจ๊กออกจากราชการตำรวจครับ ผมยอมรับว่าทีแรกผมแปลกใจมาก แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบิ๊กต่ายถึงได้กล้าออกคำสั่งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายทั้งหลายก็มองว่าเป็นคำสั่งที่มิชอบด้วยกฎหมายและไม่ถูกต้อง เพราะบิ๊กต่ายละเมิดข้อกฎหมายที่เป็นมาตราใหม่ที่เป็นเจตนารมณ์ของพรบตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ อย่างที่ไม่เกรงกลัวผลที่อาจจะตามมาจนกระทั่งสามวันที่แล้วความจริงก็ได้ปรากฏในรายงานข่าวว่าบิ๊กต่ายมีเพื่อนเป็นตุลาการศาลปกครองสูงสุดซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นหลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยของศาลรัฐธรรมนูญรุ่นที่สิบสองผมเลยถึงบางอ้อครับแล้วทุกอย่างมันก็เลยกระจ่างและทำให้ผมเข้าใจทำไมบิ๊กต่ายถึงได้มั่นใจในคำสั่งของตน แล้วนี่เป็นรายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาการอบรมหลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยรุ่นที่สิบสองซึ่งเป็นหลักฐานยืนยันว่าบิ๊กต่ายกับนายอนุวัฒน์เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันจริงๆครับ รายงานข่าวระบุว่าเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บิ๊กโจ๊กได้ยื่นคำร้องถึงนายประสิทธิ์มีลาภประธานศาลปกครองสูงสุดเพื่อเรียกร้องให้นายอนุวัฒน์ธาราแสวงประธานแผนกคดีละเมิดและความรับผิดชอบอย่างอื่นศาลปกครองสูงสุดถอนตัวจากคดีที่บิ๊กโจ๊กยื่นฟ้องบิ๊กต่าย เพราะเกรงว่าตนจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากตุลาการศาลปกครองสูงสุดท่านนี้รู้จักและสนิทสนมกันเป็นอย่างดีในฐานะเพื่อนร่วมรุ่นกับบิ๊กต่ายจึงเกรงว่าจะไม่เป็นกลางในการพิจารณาคดีที่ตนยื่นฟ้องบิ๊กต่ายและขอให้ดำเนินการทางวินัยกับนายอนุวัฒน์ในข้อหากระทำการผิดวินัย และฝ่าฝืนจริยธรรมตุลาการศาลปกครองเพราะขาดความเป็นกลางไม่สุจริตและเที่ยงธรรมครับ และที่ปรากฏอยู่บนจอในตอนนี้คือรายงานข่าวของสำนักข่าว Manager Online เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เกี่ยวกับหลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยหรือ นปท.ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญรุ่นที่สอง ว่าวัตถุประสงค์ของหลักสูตรนี้ก็เพื่อพัฒนาหลักนิติธรรมให้ไปสู่ประชาธิปไตยพร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่า วัตถุประสงค์ของผู้ที่เข้าอบรมหลักสูตรนี้ส่วนหนึ่งคือเพื่อสร้าง connection กับศาลรัฐธรรมนูญครับ